Drishti
สายตาของบาบาที่เต็มไปด้วยความรัก นั้น
was like power, like Sakash.
เป็นเหมือนกับ พลัง เป็นสกาช
So we kept sharing Drishti with Baba.
และฉันก็เฝ้าแต่แบ่งปันดริช ตีกับบาบา
So then after, when Baba looked at me, I said, Baba, I got Bhog.
เมื่อบาบามอง ดู บาบานั้นน่ะก็รับโบก
And Baba said at this time, income and the fortune, both are very important.
นะรายได้กับ โชคทั้งคู่นั้นสำคัญมากค่ะ
So how do you earn income?
แล้วลูกหารายได้ของลูกอย่างไร
It could be through seva, it could be through remembrance, but
อาจจะไปผ่านงานรับใช้ผ่านการจดจำระลึกถึงแต่อย่างไรก็ตาม
keep earning income. And also fortune.
ขอให้เฝ้าแต่ หา รายได้
So I said, what is the difference between?
แล้วก็โชค มันก็ ถามอะไรคือความต่าง
Baba said you have to be fortunate to earn income, right?
บาบาบอกว่าลูกเองก็ต้องมีโชคที่จะหา รายได้
It's not everyone is able to earn income.
มันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถหาราย
So fortunate ones can earn income.
ได้ได้ ดังนั้นคนที่มีโชคนั้นน่ะถึงจะสามารถหา
So fortune is through blessings.
รายได้ ดังนั้นโชคนั้นนะคะก็มาผ่าน พร
Any Baba said chance you get
แล้วบาบาก็บอ กว่าโอกาสที่จะ
to do any kind of service,
ทำงานรับใช้รูปแบบใดๆก็ตาม
you take that chance
ขอ ให้รับเอาโอกาสนั้นแล้วก็สร้างโชคของตนเอง
and you create your fortune. So accumulate income,
ดังนั้นสะสมรายได้นะคะ
but also
และด้วยเช่นเดียวกัน
you have to have good yoga,
ต้องมีโยคะที่ดี
remembrance of Baba, connection with Baba,
มีการ จดจำระลึกถึงบาบา เชื่อมโยงกับบาบา
relationship with Baba,
ความสัมพันธ์กับบาบา
but also be a karma yogi.
และขอให้เป็นคามาโยคีด้วย
As you have to sit and take current from Baba, power from Baba,
เพราะว่าต้องนั่งนะคะ แล้วก็รับเอากระแสพลังจากบาบา
spiritual chit-chat with Baba,
มีการสนทนา
but also karma yogi.
จาก ใจกับบาบา แล้วก็เป็นคามาโยคี
And always have nature of cooperation.
และขอให้มีธรรมชาติของความร่วมมือ
Baba's task,
งานของบาบา
whosoever is instrument or coordinator,
ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นเครื่องมือเป็นผู้ประสานงาน
but you cooperate.
ลูกนั้นน่ะก็ ขอให้ลูกให้
And Baba says when you cooperate, there is success.
ความร่วมมือเพราะว่าเมื่อลูกร่วมมือเนี่ยมันก็จะมีความสำเร็จ
And also, that is where there is harmony, there is unity.
และมันก็จะมี harmony มี unity
Baba says some children,
บาบาบอกว่าลูกบางคนนั้นน่ะ
they forget that this is Baba's task, this is not anyone's task.
พวกเขาก็ลืมนะคะว่านี่คืองานของบาบาไม่ได้เป็นงานของคนอื่น
So even if there is difference of sanskars or something,
ต่อให้มันจะมีความแตกต่างของสันสกาหรืออะไรบางอัน
but task is Baba's.
แต่ว่างานนั้นเป็นงานบาบา
So we constantly continue
ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เฝ้าแต่มีความร่วมมือระหว่างกัน
to give cooperation. And that also create not only your fortune,
แล้วมันก็จะไม่เพียงแต่สร้างโชคของลูก
but Baba says you take also number ahead.
บาบาบอกลูกเองก็จะได้รับ อันดับที่จะไปอยู่
So be a yogi, karma yogi and sayogi.
ข้างหน้าด้วย ดังนั้นขอให้เป็นโยคี สโยคี
Baba said if you have all three,
บาบาบอกถ้าหากว่ามีทั้งสาม
then everything will be, Baba said yoga will be easy, everything will be easy.
แล้วโยคะก็จะเป็นเรื่องง่าย
Because income, fortune, blessings,
เพราะว่าทั้งรายได้ทั้งโชค
all combined.
ทั้งหมดนั้นล้วนแต่รวมกันอยู่บาบาบอกว่าทั้งหมดเมื่อมันทั้งหมด
Baba says when all are combined, then
รวมกันแน่นอนเลย
definitely you make your path easy. Baba said, yes, Baba had been giving signal about the time,
ใช่บาบาเองก็ได้ให้สัญญาณเกี่ยวกับเวลา
but don't be influenced.
แต่อย่าได้ตกภายใต้อิทธิพล
Don't be concerned,
อย่าได้เป็นห่วงหรือกังวลกับมัน
but keep increasing
แต่ขอให้เฝ้าแต่เพิ่มพู น
all that Baba said, income, fortune,
ทั้งรายได้ทั้งโช
and of course that will help you to be
ค และแน่นอนทั้งหมดนั้น
not only stable,
จะไม่เพียงแต่ทำให้ลูก มั่นคงเท่านั้น
but you will also be serving through your thoughts, words and actions.
แต่ลูกเองนั้นน่ะก็จะรับใช้ด้วย ค่ะผ่านความคิด
Because that is what is needed at this time, is Sakash.
คำพูด การกระทำเพราะว่าในตอนนี้ที่เป็นสิ่งที่เป็นที่
You will get Sakash and you will
ต้องการคือสกาช
give Sakash to everyone.
ลูกนั้นน่ะก็จะมีส กาชนะคะ
Baba gave lots of love for each one of
แล้วก็ให้สกาชกับทุกคน บาบาเองนั้นให้ความรักกับทุกคนมากๆ
you. Om Shanti.
โอมชันติ
तुम पुरुषार्थ करते हो बाबा के प्लान अनुसार,
ลูกทำความเพียรพยายามตามแผนของละครเหมือนกันกับวงจรที่แล้ว
कल पहले प्लान अनुसार, कल पहले माफिक वो बाप देख रहे हैं पुरुषार्थ के ऊपर
และตาม แผนการใน วงจรที่แล้ว
कि कल पहले भी ऐसे ही पुरुषार्थ किया है।
พ่อเองก็ กำลัง มอง ดู
कोई की भूल हो जाते हैं, कल पहले भी ऐसे कभी भूल करते
จากการ เพียรพยายามที่ทำใครบางคนทำผิดในตอนนี้แล้วในวงจรที่แล้วเอง ความผิดก็มีการพวกเขาก็ทำความผิดเดียวกัน
क्या करेंगे साथ साथ बच्चों
งั้นจะบอกว่ายังไงล่ะลูกๆอย่า ได้เป็นแบบนี้อ่อนหวานอย่างยิ่งน่ารักอย่าง
ऐसे मत करो,
ยิ่ง
बहुत प्यारे बनो,
ลูกคือลูกๆที่น่ารักของพ่อผู้เป็นที่รัก
बहुत लाडली बनो। जब बाप के बच्चे भी बिलविड हैं, तो जितने बिलविड बनते हो इतना ऊंच पद पाते हो।
ยิ่งลูกน่ารักแค่ ไหน
और फिर ये भी इस समय बच्चों को मालूम है
แล้วในเวลานี้ลูกๆเองก็รู้ด้วยเช่นกัน ว่า
जैसे हम इस समय में पुरुषार्थ करेंगे, हमारा वही पुरुषार्थ कल समय
รูปแบบของความ เพียรพยายามซึ่งเราทำอยู่ ในตอนนี้เราจะทำแบบเดียวกันนั้นในทุกๆวงจร
उन्हीं पे होगा। तो ये रेस है, बड़ी भारी रेस।
ดังนั้นนี่คือการแข่งไปข้างหน้า
देखो रेस कितनी नाजुक होती है,
นี่คือ การแข่งที่สำคัญอย่างที่สุด
motor race होती है बाद में,
มองดู การแข่งซึ่งมันวิกฤตอย่างยิ่ง ลูกรู้ไหมว่ามันมี
और
การแข่งขันรถยนต์และดังนั้นน่ะก็จะมีการแข่งรถจักรยานมอเตอร์ไซค์ด้วย
ये जो बाइक रेस होता है, जैसे होती स्कूल पर रेसें तो सब होती है। अरे कितनी खौफनाक रेसें होती हैं,
โอ้แต่การแข่งขันเหล่านั้นอันตรายอย่าง
वो
ยิ่ง
गाड़ी टकरा देती है, मोटर जाती है, स्कूल से टकरा देते हैं।
มันมีจักรยาน หลายคันที่ชน กันผู้คนตาย
रेस में तो जरा
รถ มอเตอร์ไซค์ ชนกัน
full force चाहिए ना, ये मुकाबले के लिए
แล้วก็ ต้องมีกำลัง เพราะ ต้องใช้กำลังแรง มากๆในการแข่งขัน
full force चाहिए।
เพื่อที่จะเอาชนะ
तो बच्चों को भी हिम्मत मुकाबले में देखो कितना प्राइज मिलती है।
มันจึงต้องใช้ กำลังอย่างเต็ม ที่ ดังนั้นมองดูลูกๆ ลูกๆเองก็ได้รับรางวัลที่
तो
ใหญ่มากๆ
जो आए हैं मैदान में
นี่ถ้าหากลูกมีชัยชนะ
नंबर आपने अभी ये
คนที่ได้
रेस तो बड़ी जबरदस्त है,
มาได้อันดับต่างกันไป ใน
ये अश्व रेस इसको कहते हैं अश्व रेस।
สนามนั้นน่ะก็ นี่คือเรียกได้ว่าเป็นการแข่งม้า เป็นการแข่งของดวง
ये जो रेस होती है इसमें है आत्मा की,
วิญญาณเพราะมีลูกๆ ไปโรงเรียนแล้วก็กลับมา แต่ณที่นี่มันไม่ได้เป็นแบบ นั้น
क्योंकि वो तो बच्चे स्कूल में जा करके धंधे को फिर वापस आते हैं। ये फिर ऐसे नहीं है, यहाँ से जो पहले जा करके थम्बले शिव बाबा तो के थम्ब है, वो
จากที่นี่ผู้ที่ ไปก่อนและจับ
लगाते हैं ना स्कूल में, इसको टच करना जाओ
ชิปบาบาไว้ก็เหมือนในโรงเรียนที่พวกเขา นั้นน่ะต้องไปแตะ
तो रेस
เสาก่อนแล้วก็วิ่งกลับ
है, रेस जाने, क्योंकि मृत्यु रोकने को तो फिर बच्चों आना ही करना है,
ดังนั้นหน้าที่ นี่ก็เป็นการ แข่งของการไป เพราะลูกนั้นไม่จำเป็นต้องกลับมายังดิน
समझे? वहाँ पे जाके टच किया, वो मृत्यु लोक में तुम्हारा जाने का कारण है,
แดนของความ ตาย เมื่อ ลูกไปที่นั่นแล้วก็ แตะสิ่งนั้นลูกก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปยังดินแดนของ
इतना
ความตายเลยลูกจะไปสวรรค์ในอันดับแรกๆนั้นนี่คือการแข่งที่
पहले नंबर मिल जाता। तो रेस तो बहुत बड़ी है,
ใหญ่อย่างยิ่ง
ये रेस है बच्चों की, उसके लिए तुम्हें कितना मेहनत करनी पड़ती है,
มีการแข่งมากมาย สำหรับลูกๆที่ลูกจำเป็นต้องทำความ เพียรพยายาม
घोड़ों को कितना रेस के लिए तैयार करने होते हैं बच्चों,
มากมายแม้กระทั่ง ม้าเองก็ต้อง ถูกเตรียมอย่างดีก่อนการแข่งใช่ไหมล่ะลูก
घोड़े की जितनी संभाल होती है,
ๆมีการให้การใส่ใจดูแลอย่างมากมายกับม้าเหล่านั้น
उसको तो घोड़े के तैयार होते हैं ना उससे,
และในที่สุดเนี่ยเขาก็จะขี่ม้า
तो उनकी कितनी मालिश होती है, कितने चटके होते हैं, उनसे उनको देखो घोड़े की
พวกเขา นวดม้า ให้การ เตรียมการแล้วก็ทำ พวกเขาทำให้ม้านั้น น่ะ
ग्रूमिंग है। ये मनुष्यों से बड़ी भाइयों की सभा होती है।
มั่นคง การใส่ใจของพวกเขาอ่ะดีเสียยิ่งกว่ามนุษย์ดูแลม้าดีกว่ามนุษย์อีกนี่คือละคร
तो ये तो ड्रामा इसमें बैठने कोई बात नहीं होती, केयर कितनी नहीं है।
ไม่ควร จะมีใครตั้งคำถามใดเกี่ยวกับสิ่งนี้
तो बाद में भूख मरते हैं, धक्का खाते हैं,
เพียงแต่มอง ดู
धूप में मरते हैं, ये
ไม่มีการดูแลใจใส่ม้าขนาดไหนในขณะที่มนุษย์นั้น น่ะล้มลุก
बना हुआ है, सब खेल ड्रामा का बना हुआ है।
คลุกคลาน สิ่งนี้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเกม
तो ड्रामा को भी तो समझना चाहिए, डिटेल में
ของละคร ดังนั้นเรานั้นควรที่จะ เข้าใจในราย
ड्रामा की कमी कमी पेश लग रहा है।
ละเอียดละครนั้นน่ะก็ไม่ได้
तो भी बाबा इतना समझाते समझाते
ยิ่งหย่อนนี่คือละครที่ไม่มีขีด จำกัด แต่กระนั้นบาบาก็ยังคงเฝ้าแต่อธิบายอย่าง
फिर कहें बच्चों
มากมายแล้วท่านก็
मुझे याद करो मीठे बच्चे, तुम मुझे याद करो तो तुम्हारा ये दुख सब है नहीं, दुख है नहीं बच्चों
พูดว่าลูกๆ จดจำฉัน ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจดจำพ่อ แล้วความทุกข์ทั้งหมดของลูกก็จะหาย
तुम्हारा सभी दुख दूर हो जाएगा।
ไปลูกจะได้รับการปลดปล่อย จาก
देखो दवाई
ความทุกข์ ทั้งหมด
करके देते हैं, बाप या माँ बीमार हो
มองดู พ่อหรือแม่ก็ให้ยาเพื่อที่ เด็กให้กับ
प्यार के साथ बच्चे बच्चे ये
ลูกที่ป่วย แล้วก็พูด ด้วยความเมตตา
तुम्हारा ये दुख दूर हो जाएगा।
ลูกกินยาแล้วความทุกข์ของลูกจะ
और बेअंता बाप कहते हैं मीठे बच्चों तुम्हारा जो दुनिया में इतना
หายไป พ่อที่ ไม่มีขีดจำกัดก็พูดลูกๆที่แสน หวาน ลูกมีความทุกข์นับไม่
का
ถ้วนมากมายอย่างยิ่งในโลก
दुख है
นี้ทั้งหมด
वो सब तुम्हारा दूर हो जाएंगे।
นั้นจะหายไป
और समझते हो तो बराबर हमारा बाप जब भी आते हैं बेअंता,
ลูกทั้งหมดเข้าใจว่าอย่างแน่นอน
तो वो आकर के सबका सभी दुख दूर कर देते हैं।
เมื่อพ่อ ที่ไม่มีขีด จำกัดของเรามาท่านปลดปล่อยทุกคนจากความทุกข์ทั้งหมดของพวกเขา
मुझको सहारा देने वाले, ये दिल कहे तेरा शुक्रिया। हो मुझको सहारा देने वाले, ये दिल कहे तेरा शुक्रिया। जमाना जो देना सका तूने दिया, मुझको सहारा देने वाले, ये दिल कहे तेरा शुक्रिया।
मीठे मीठे सिक्के लगे रूहानी बच्चों पे माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड नाइट।
Om Shanti.
อมชันตี
Do the service of giving Sakash through your powerful mind.
ทำงานรับใช้ของการให้สคาชผ่านจิตใจที่ทรงพลัง
Follow the Father.
ทำตามพ่อ
According to the time,
ตามเวลา
you now have to carry out
เวลานี้
the task of giving Sakash
ลูกต้องทำงานของการให้สคาชแล้วก็กระจายกระแสจิตออก
and spreading vibrations everywhere
ไปในทุกหนแห่ง
to create an atmosphere with your mind.
ในการที่จะสร้างบรรยากาศด้วยจิตใจของ
This service is now needed.
ลูก งานรับใช้นี้ในตอนนี้เป็นที่ต้องการ
You saw in the Sakar form That whenever there was a wave of something in particular,
ลูกได้เห็นในรูปสคาแล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่
day and night,
มีคลื่นของบางสิ่งเป็นพิเศษ
there was attention given to Sakash and to empowering weak ones.
ทั้งวันทั้งคืนก็จะมีความสนใจที่จะให้สกา ชและก็เพิ่มกำลังให้กับ
Time would be made
คนที่อ่อนแอ
to do the service to the souls for giving Sakash.
เวลา จะมีการจัดเวลาให้ทำงานรับใช้ให้กับดวงวิญญาณเพื่อให้ส
Similarly,
กาช
follow the Father.
ทำนองเดียวกันทำตามพ่อโอมชันติ
Om Shanti. Om Shanti.
โอมชันติยินดีต้อนรับสู่
Welcome to Avyakti Parivar. Today is day 30.
อวัคตีปาริวาน
Do the service of giving Sakash through a powerful mind.
ทำงานรับใช้ ของการให้สกาช
Today's topic, follow the Father.
หัวข้อของวันนี้นะคะทำตามพ่อค่ะ
Now we will listen from Didi.
Om Shanti.
โอมชันติ
Happy Sadhguru to everyone.
แฮปปี้สัตกูรูวาทุกๆคน
So, lot of blessings,
พรมากมาย
lot of teachings and
คำสอนมากมาย
directions
การ กำหนด
we all get from Sadhguru Baba.
ที่เราได้จากสัตกูรูบาบา
Father also,
พ่อ เอง
with lot of love, Baba said,
ด้วยความรักอย่างมากบา บาบอกว่า
gives us the signal.
ก็ได้ให้สัญญาณกับ เรา
If someone makes mistake,
ถ้าใครทำผิด
Father is not punishing everyone, but
พ่อไม่ได้ลงโทษทุกคนแต่
very lovingly, Baba explains
ยังเต็มไปด้วยความรักค่ะบา บาก็จะอธิบาย
that child, you shouldn't be doing this.
ลูกไม่ควรทำแบบนี้นะ
I like when Baba also said that we have to be beloveds, right?
ฉันชอบนะบอกเราเองนั้นต้องเป็นผู้ที่ เป็นที่รั
Constantly in love with Baba.
กของบาบาอยู่เสมอ
So Baba was giving signal.
บาบาให้สัญญาณเนี่ย
So it's not, we have to be serious, but also
เราเองต้องซีเรียส
remain light,
แต่ในเวลา เดียวกันก็อยู่อย่างเบา
but keep doing efforts, as Baba is saying.
สบาย แล้วก็เฝ้าแต่ทำความเพียรพยายาม เหมือนที่บาบา
Keep in mind that, oh, I have to accumulate income, and because whenever
บอก เพราะ
some settling has to happen,
เมื่อมีการสะสางบางอย่าง เกิดขึ้น
then you have to pay off lot, right?
นะเราเองก็ต้อง
So if you have enough income,
จ่ายไปอย่างมาก หากเรามีเงินทองไม่พอค่ะ
you don't find difficult to pay off, right?
เราก็จะไม่สามารถจ่ายออกไป ได้ใช่ไหม
But if you don't have income and suddenly you have to
ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่มีรายได้นั่นเองอ่ะ
settle some
เราเองก็เลยต้อง
past karmic account,
สะสางบัญชีกรรมอะไร
you will find it difficult, right?
บางอย่าง เนาะมันก็จะมีความยากลำบาก
So it is very, very important to
อยู่ ดังนั้นจึงสำคัญมากๆนะคะ
accumulate our income.
ที่จะต้องมีการสะสมรายได้นั้น
Now Baba Follow father.
บาบาจึงบอกว่าทำตามพ่อ
So many say,
หลายคนก็บอ กว่า
oh, you have seen Sakar Baba, so it's easy for you.
ดังนั้นน่ะก็ดีดี้เคย เห็นสคา
And we haven't seen, how do we follow?
บาบามันก็ง่ายสิ ในเมื่อเราไม่เคยเห็นนะเราจะทำตามได้ยังไง ล่ะ
You all had been hearing the stories,
เราเองนั้นน่ะก็ได้ยินเรื่องราวสถานการณ์
situations, even by reading biography of Brahma Baba,
ด้วยการฟังเรื่องราวของพ่อบรามาเนี่ยนะคะ
you will know that
แม้กระทั่ง ตอนนี้
how he began and
ท่านน่ะ
so many start coming,
เริ่มต้นหลายคนมากมายมา
then how picketing began,
แล้วไอ้การ ถูก
lot of opposition because of purity,
มีการต่อต้านเนื่องจากความบริสุทธิ์
and many will say to Baba,
หลายคนก็บอกกับบา
give knowledge is very good, but don't talk of purity.
บา บาบา กันให้ความรู้ดีมากเลยนะ แต่อย่าได้ พูดเรื่องความบริสุทธิ์
Baba said,
ได้ไหมอ่ะ
I am not talking.
บาบาก็บอกพ่อไม่ ได้พูด
I am not asking anyone
พ่อไม่ได้ขอใคร
to live life of purity. Shiv Baba.
ให้มีชีวิตของความบริสุทธิ์เป็นชีพบาบาต่างหากที่ให้การกำหนดนั้น
Shiv Baba giving directions. So he will kind of detach,
บาบาเองนั้นนะ
and whatever was happening,
คะ ก็ละวางเนาะอะไรก็ตาม ที่เกิด
drama, he was observing.
ในละครบาบาก็จะสังเกตการ
It's not that we have these kinds of situations,
มันไม่ใช่ว่า เรามี
but they are different, right?
รูปแบบของสิ่งเหล่า นี้ทั้งหมดนั้น
But what we have to do,
มันก็แตกต่างออกไป
for sometimes
แต่เราต้องทำอะไร
looking at each other, looking at someone,
บางทีมองดูกันและกัน มองดูแต่ละคน
you could not maybe get right direction. Someone looks so tired
บางคนก็ดูแล เหน็ดเหนื่อยมากๆ
of doing service. So you look at that soul,
เราก็มอง
what will come to you?
ดู คนเหล่านั้นนะคะ
Tiredness, right?
เขามาหาเราแล้วเขาก็เหน็ดเหนื่อย เนาะ
But to have courage, to have trust, to have love,
แต่ในการที่จะ มีความกล้า หาญความไว้วางใจ ความรัก
and to be consistent, like Brahma Baba.
แล้วก็มั่นคงสม่ำเสมอเหมือน กับพ่อบรา
He never hardly missed one morning Murli.
มา
Even he was in hospital.
ต่อให้บาบาอยู่ในโรงพยาบาล
Baba wrote Murli, dictate Murli, and sent to the children.
บาบาเองก็อ่านมูลีนะคะ เขียนมูลีแล้วก็ส่ง
But that was amazing, right?
ให้ลูกๆนั่นก็มหัศจรรย์ถูกไหม
Murli every morning. It used to be very cold in winter.
ต่อให้มันจะเป็น หน้าหนาวที่หนาว
And Baba will still come.
เย็น บาบาก็ยังคง มา
And Baba will speak Murli.
และบาบาก็จะพูด
Choose the right chariot, right?
ชิบบาบาเองก็เลือกพาหนะที่ถูกต้องมากๆเลย
And everything began when he was 60 plus.
เหมาะสม มาก
Right?
ทุกอย่างก็เริ่มต้นตอนท่านอายุ 60นะไม่ใช่อายุน้อยๆเลยนะ
So it was not young age. And for 30 plus years, Baba
แล้วก็เป็นเวลามากกว่า 30 ป
served through Brahma Baba.
ี
So all these are examples.
ชิบบาบาพูดผ่านพ่อบรามา เหล่านี้เป็นตัวอย่างค่ะ
According to the time,
ตามเวลาเนี่ย ลูกรู้ว่า
you now have to carry out the task
เวลานี้ ลูกต้องทำงานของการให้สกาช
of giving Sakash. Someone wants Sakash of love,
บางคนอาจจะอยากได้สกาชของความรัก
and then power. So love becomes power.
เนอะแล้วก็เป็นพลังความรักก็กลายไปเป็นพลัง
It's not only power, but it's the love, power of love.
เป็นพลังของความรัก
Every virtue actually is power.
ทุกคุณธรรมค่ะจริงๆแล้วอ่ะ ก็เป็น
So Baba is saying that
พลังทั้งนั้นบาบาบอกว่า
task of giving Sakash and creating
งานของการให้สกาชแล้วก็การสร้างไวเบรชั่น
vibrations everywhere.
ทุกหนแห่งนั้น
Create vibrations everywhere
สร้างไวเบรชั่นในทุกที่
so that an atmosphere,
เพื่อที่บรรยากาศ
to create an atmosphere with your
เพื่อที่จะสร้าง
mind.
บรรยากาศ
What will happen? No, everything is good. Good will happen, right?
นะทุกอย่างดี สิ่งดีๆ
So Baba says you saw in the Sakar form
จะเกิด บาบาบอกว่า ลูกได้เห็นแล้วในรูปของสัก
that wherever there was a wave of something in particular,
ขา เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีคลื่นของอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ
like new laws come,
เช่นมีกฎหมายใหม่
then everyone is shaken and
ทุกคนก็จะสั่นคลอน
no, different waves come.
มันก็จะมีคลื่นต่างๆกันปรากฏขึ้น
So Baba says
บาบาบอกว่า
there was the wave of something in particular.
มันมีคลื่นของอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ
Baba says day and night
บาบาบอกทั้งวันทั้งคืน
there was attention
มันก็มี ความสนใจ
given to Sakash
ที่จะให้สกาช
and empowering
และเพิ่มกำลังกับคนที่อ่อนแอ
weak ones. Time would be made to do
เวลานั้นน่ะจะ
the service to the souls
ทำให้ลูกทำงานรับใช้
for giving
กับดวงวิญญาณ
Sakash.
ผ่านการให้สกา
Similarly,
ช
follow the Father.
ทำนองเดียวกันนะคะ ขอ ให้ทำตามพ่อ
Dadi Janki used to say, if there is fire,
ดาดี้เจงกีบอกว่ามันมีไฟเราจะทำอะไร
what will you do? You will extinguish, no?
เราก็ต้องดับไฟใช่ไหม ล่ะ
Through your coolness, through your...
ผ่านความเยือกเย็น
So same is anything, anywhere.
ทำนองเดียวกัน
We don't need to sit and talk about that.
อะไรก็ตาม ที่ไหนก็ตาม ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปพูดคุย
This is happening, that's happening, this is happening all the time.
ว่าไอ้เรื่องนี้ เกิดขึ้นสิ่งนั้นเกิดขึ้นหรือไอ้เรื่องนี้
No?
เรื่องนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาเราจำเป็นต้องทำอะไรหรือ
What we are supposed to do.
Anytime, anything.
เมื่อไหร่ก็ตามอะไรก็ตาม ค่ะเพราะว่าเรารู้ว่า
Because we know that it's a very extreme
ทุกอย่างอ่ะ
Tamo
มันจะ extreme นะคะ
world
เพราะนี่คือโลกที่มัน สุดขั้วเนาะ
where there is greed and power and anger and
มีพลังมีความโกรธ
lust all over prevailing.
ตัณหาราคะมีทั้งหมดอ่ะมัน
So there will be definitely consequences of all that.
เด่นชัดมาก ดังนั้นแน่นอนเลยค่ะ มันก็ต้องมีผลที่เกิดขึ้นตามมาของทั้งหมดนั้น
So Baba's children have to
ดังนั้นลูกๆของบาบา
remain
อยู่อย่าง
very, very pure, in silence, introverted,
บริสุทธิ์มากๆ ในความสงบ หันความสนใจกลับเข้ามาข้างใน
and spread Sakash.
และ กระจายสกาชออกไป
And that is good for you and also for
สิ่ง นี้มันจะดีสำหรับเราเนาะแล้วก็จะดีสำหรับทุกๆคนด้วยนะคะ
everyone else. Also. But every service place is a pilgrimage place, right?
สถานที่ทุกแห่งทุกศูนย์ค่ะ เป็นที่ ของการ
Day and night meditation,
ทำงาน
sharing of knowledge,
สถานที่จาริกแสวงบุญทั้งวันทั้งคืน
very pure, loving, peaceful atmosphere.
มีเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็มีบรรยากาศที่บริสุทธิ์
So some say, oh, we listen
บางก็บอกว่าเราฟังทางซู
on Zoom, right?
ม
In Zoom you can listen,
ทางซูม เราสามารถที่จะฟัง
but the atmosphere
แต่ว่า บรรยากาศนั้นน่ะ
is very important
สำคัญมากๆเลย
because it sustains us, sustains the soul.
เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะจะหล่อเลี้ยงเรา หล่อเลี้ยงดวงวิญญาณ
And then we have pilgrimage Madhuban, right?
แล้วเราก็มีที่ทำงานรับใช้คือในมัทุ
All the places are pilgrimage these days.
บัน
Baba's all children for 6 months,
ลูกทั้งหมดของบาบา ค่ะ 6 เดือน
they keep Madhuban, and some are not able to go because of health or
บางคนก็ ไปบางคนไปไม่ได้ เพราะว่าปัญหาของ
whatever situation.
สุขภาพนะคะ หรืออะไรอะไรก็ตาม
But you still, when you connect, there are classes from Madhuban.
แต่เมื่อเราเชื่อมโยงเนาะ มันก็จะมีคลาส จากมัทุบัน
Every group has different program.
ทุกกลุ่มอะค่ะ เขาก็จะมีโปรแกรมต่างๆ
So you can participate in that.
เราเองก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในนั้นได้
So we are also, myself, Bhumi Ben, and some of us going
ฉันภูมิแล้วก็เราอีกหลายคนก็จะไปมัทุบันกันพรุ่งนี้
to Madhuban tomorrow.
โอ้ ดีที่ไปพรุ่ง นี้
We will be in Shantivan.
จะอยู่ในชานตีวัน
But as every time we are in Madhuban, we meet you from there.
แล้วก็จะเจอเธอทุกคนจากที่นั่น
And every day we will share some news from there, right?
แล้วก็จะแบ่งปันข่าวเนะจากมัทุบันมาให้ ค่ะ
Everything is Very, very, it's like used to be 10, 11,000, now it's 15, 14.
อาจจะ 11,000 แล้ว
Baba's children, the number is growing all over.
ก็ 15,000 20,000 ตอนนี้จำนวนก็เพิ่มพูนมากขึ้นในทุก
And actually only new ones are allowed to come, mostly
ๆที่นะคะ และส่วน ใหญ่มีแต่คน
few old ones, because there is no numbers.
ใหม่เท่านั้นน่ะที่ได้รับอนุญาตให้ไปได้นะของอินเดียค่ะ
Still,
เพราะว่าจำนวนมันไม่พอแต่กัน
there are a lot of new ones every year.
นั้นน่ะก็ยังมีคนใหม่มากมายเลยอะ
Every turn,
ทุกๆ รอบ
Baba makes them stand.
ที่พวก บาบาให้พวกเขาลุกขึ้นยืน
A lot of double foreigners are also going from all over.
ก็จะมี Double Foreigner หลายคนด้วยนะคะ
So this is what
จาก ทั่วโลก
in the season of Madhuban, right?
ตอนนี้ก็เป็น ฤดูกาลของมัทุบัน
I know everyone has full, and wherever you are, still
รู้ว่าทุก คนนั้นเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะอยู่
try to experience Madhuban, right?
ที่ไหนก็ตาม ขอให้มีประสบการณ์กับมั
Okay.
ทุบัน
Om Shanti.
โอเค อมชันติ
Om Shanti. So thank you, Didi. And so before we remember Baba, just want to go through tomorrow's schedule. Tomorrow is Friday, and our schedule from Amritvela, 3:30 a.m. to 4:45 a.m. Then 8:30, Double Foreigners Madhuban Online program will connect.
อมชันตินะคะ
And evening, so there will be a class by Brother Charlie. Let go of burdens.